สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนคุณครูก็จะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของวงกลม2นะคะนักเรียนคลิปนี้จะเป็นคลิปที่2นะคะที่ครูสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของวงกลมค่ะเราไปดูกันเลยนะคะค่ะนักเรียนอันดับแรกนะคะเราก็มาพิจารณาสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะนักเรียนฟางใช้ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ4เมตรนะคะนักเรียนขุดเป็นบ่อวงกลมนะคะนักเรียนเพื่อสร้างน้ำพุนะคะและปลูกไม้ดอกบนที่ดินส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะดังรูปนี้นะคะนักเรียนค่ะนักเรียนส่วนที่ปลูกไม้ดอกนะคะมีพื้นที่เท่าใดนะคะนักเรียนค่ะจากรูปนี้นะคะนักเรียนเขาให้หาส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะคะก็คือส่วนที่ปลูกไม้ดอกนะคะว่ามีพื้นที่เท่าใดนะคะค่ะสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือพื้นที่ส่วนที่ปลูกไม้ดอกนะคะแล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกหรือว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะนักเรียนก็คือฟางใช้ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ4เมตรนะคะนักเรียนขุดบ่อเป็นรูปวงกลมเพื่อสร้างน้ำพุนะคะและปลูกไม้ดอกบนที่ดินส่วนที่เหลือนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนวิธีคิดนะคะหาพื้นที่ส่วนที่ปลูกไม้ดอกทั้งหมดนะคะเราจะหาได้นะคะโดยนำพื้นที่ของที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะนักเรียนลบด้วยพื้นที่ของบ่อนะคะค่ะแล้วก็หาพื้นที่ของที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและมีพื้นที่เท่าใดนะคะนักเรียนเราก็หาได้จากนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะนักเรียนสูตรการหาพื้นที่ก็คือความยาวด้านคูณความยาวด้านนะคะค่ะนักเรียนดังนั้นนะคะที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมีพื้นที่ก็คือ4คูณ4ก็จะเท่ากับ16ตารางเมตรนะคะค่ะเมื่อเราได้แล้วนะคะนักเรียนเราก็มาหาพื้นที่ของบ่อและมีพื้นที่เท่าใดนะคะนักเรียนโดยบ่อเป็นรูปวงกลมนะคะนักเรียนที่มีรัศมียาวนะคะก็คือเราจะนำเส้นรอบวงนะคะหารด้วย2ก็จะเท่ากับ2เมตรนะคะนักเรียนค่ะสูตรการหาพื้นที่ของวงกลมนะคะนักเรียนก็คือพาย r ยกกำลัง2นะคะดังนั้นนะคะนักเรียนบริเวณขุดบ่อนะคะมีพื้นที่ก็คือ 3.14 คูณ2คูณ2นะคะก็จะเท่ากับ 12.56 ตารางเมตรนะคะค่ะนักเรียนส่วนที่ปลูกไม้ดอกนะคะมีพื้นที่นะคะนักเรียนส่วนที่ปลูกไม้ดอกมีพื้นที่ก็คือเราจะนำ16นะคะลบกับ 12.56 ก็จะเท่ากับ 3.44 ตารางเมตรนะคะค่ะนักเรียนเราสามารถตรวจสอบได้ว่า 3.44 ตารางเมตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะนักเรียนค่ะถ้าค่าประมาณพายนะคะเป็น3นะคะนักเรียนค่ะจะได้บ่อมีพื้นที่ก็คือ3คูณ2คูณ2ก็จะเท่ากับ12ตารางเมตรนะคะค่ะที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะนักเรียนมีพื้นที่นะคะก็คือ16ตารางเมตรนะคะนักเรียนค่ะดังนั้นนะคะนักเรียนส่วนที่ปลูกไม้ดอกนะคะมีพื้นที่ก็คือ16ลบกับ12ก็จะเท่ากับ4ตารางเมตรนะคะค่ะนักเรียนเราจะเห็นว่าใกล้เคียงกับ 3.14 นะคะนักเรียนแสดงว่า 3.44 ตารางเมตรนะคะนักเรียนเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะลานกีฬาแห่งหนึ่งประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและครึ่งวงกลมดังรูปนี้นะคะนักเรียนค่ะลานกีฬาแห่งนี้นะคะมีพื้นที่เท่าใดนะคะโดยเขากำหนดค่าพายเท่ากับเศษ 22 ส่วน 7 นะคะนักเรียนโดยตรงนี้นะคะก็คือลานกีฬาผืนผ้าที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมก็คือส่วนตรงนี้นะคะนักเรียนที่เป็นครึ่งวงกลมนะคะ ค่ะนักเรียนวิธีคิดนะคะนักเรียนเราก็นำพื้นที่ส่วนที่เป็นครึ่งวงกลมมารวมกันก็จะเท่ากับพื้นที่ของวงกลม1วงนะคะนักเรียนก็คือส่วนพื้นที่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะถ้ารวมกันเราก็จะได้1วงนะคะ ค่ะจึงหาพื้นที่ของลานกีฬานะคะโดยนำพื้นที่ของวงกลมรวมกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็คือนำมารวมกันนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนวิธีทำนะคะนักเรียนวงกลมมีรัศมียาว14หารด้วย2ก็จะเท่ากับ7เมตรนะคะ ค่ะเนื่องจากนะคะพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลัง2นะคะนักเรียนจะได้ส่วนที่เป็นวงกลมนะคะมีพื้นที่ก็คือเศษ22ส่วน7คูณ7คูณ7ก็จะเท่ากับ154ตารางเมตรนะคะ ค่ะนักเรียนเนื่องจากนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเท่ากับความกว้างคูณกับความยาวนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนจะได้นะคะส่วนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมีพื้นที่ก็คือ14คูณ30ก็จะเท่ากับ420ตารางเมตรนะคะค่ะดังนั้นนะคะนักเรียนลานกีฬานะคะมีพื้นที่ก็คือ154บวกกับ420ก็จะเท่ากับ570ตารางเมตรค่ะค่ะนักเรียนตอบข้อนี้นะคะก็คือ574ตารางเมตรค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาแสดงวิธีการหาคำตอบข้อที่1กันนะคะที่ดินของลุงพูนนะคะนักเรียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเส้นทแยงมุมยาว24เมตรนะคะมีบ่อน้ำ1บ่อนะคะนักเรียนที่มีปากบ่อเป็นวงกลมนะคะซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว2เมตรนะคะนักเรียนพื้นที่ส่วนที่เหลือใช้ปลูกพืชผักสวนครัวลุงบุญนะคะมีพื้นที่สำหรับปลูกผักสวนครัวกี่ตารางเมตรนะคะโดยกำหนดค่าพายนะคะเท่ากับ 3.14 นะคะค่ะวิธีคิดนะคะนักเรียนพื้นที่สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวนะคะหาได้โดยนำพื้นที่ของที่ดินนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสลบด้วยพื้นที่ของสวนที่เป็นบ่อน้ำนะคะดังรูปนี้นะคะนักเรียนก็คือเรามีพื้นที่ที่เป็นที่ดินนะคะแล้วก็บ่อน้ำที่เป็นวงกลมตรงนี้นะคะนักเรียนค่ะวิธีทำนะคะนักเรียนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะนักเรียนถ้าเขากำหนดเส้นทแยงมุมมาให้นะคะค่ะนักเรียนพื้นที่ของที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ24คูณ24ตารางเมตรนะคะ ค่ะก็จะเท่ากับ288ตารางเมตรค่ะนักเรียนค่ะปากบ่อนะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว2เมตรจะมีรัศมียาว2หารด้วย2ก็จะเท่ากับ1เมตรนะคะนักเรียนค่ะพื้นที่ของวงกลมนะคะสูตรการหาพื้นที่นะคะนักเรียนก็คือพาย r ยกกำลัง2นะคะ ค่ะแสดงว่าส่วนที่เป็นบ่อน้ำนะคะนักเรียนมีพื้นที่ก็คือเศ 3.14 คูณ1คูณ1ก็จะเท่ากับ 3.14 ตารางเมตรนะคะนักเรียน ค่ะดังนั้นนะคะนักเรียนส่วนที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะมีพื้นที่ก็คือ288ลบกับ 3.14 ก็จะเท่ากับ 284.86 ตารางเมตรนะคะ ค่ะนักเรียนตอบข้อนี้นะคะก็คือ 284.86 ตารางเมตรค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะแพรวนำผ้าที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะนักเรียนรัศมียาว 49 เซนติเมตรนะคะมาคลุมโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 80 เซนติเมตรค่ะนักเรียนผ้าส่วนที่ห้อยลงมานะคะคิดเป็นพื้นที่เท่าใดนะคะเมื่อเรากำหนดค่าพายเท่ากับเศษ 22 ส่วน 7 นะคะ ค่ะนักเรียนวิธีคิดนะคะเราก็หาพื้นที่ของผ้าที่ห้อยลงมานะคะได้จากนะคะพื้นที่ของผ้าวงกลมนะคะลบด้วยพื้นที่ของโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะค่ะนักเรียนดังรูปนี้นะคะก็เราจะเห็นว่านะคะโต๊ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็ผ้ามีลักษณะเป็นวงกลมโดยเขาให้หาส่วนที่ห้อยลงมาก็คือส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะนักเรียนวิธีทำนะคะพื้นที่ของวงกลมก็จะเท่ากับพาย r ยกกำลังสองนะคะค่ะเราก็จะได้ผ้าคลุมโต๊ะที่มีพื้นที่นะคะก็คือเศษ 22 ส่วน 7 คูณ 49 คูณ 49 นะคะก็จะเท่ากับ 7,546 ตารางเซนติเมตรนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็จะเท่ากับความยาวด้านคูณกับความยาวด้านนะคะนักเรียนค่ะจะได้โต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ก็คือ 80 คูณ 80 ก็จะเท่ากับ 6,400 ตารางเซนติเมตรนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนดังนั้นนะคะผ้าส่วนที่ห้อยลงมานะคะนักเรียนมีพื้นที่ก็คือ 7,546 ลบด้วย 6,400 ก็จะเท่ากับ 1,146 ตารางเซนติเมตรนะคะตอบข้อนี้นะคะนักเรียนก็คือ 1,146 ตารางเซนติเมตรค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับเนื้อหาเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของวงกลมนะคะนักเรียนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ